โรงเรียนบัวเชดวิทยา เป็นโรงเรียนมัธยมศึกษาขนาดใหญ่พิเศษ ในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสุรินทร์ สำนักงานการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ ก่อตั้งเมื่อวันที่ 9 มกราคม พุทธศักราช 2523 เปิดสอนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1-6 ปัจจุบันบริหารงานโดย นางสาวกชพรชุมเพชร ผู้อำนวยการสถานศึกษา และมีรองผู้อำนวยการบริหารงาน2ท่าน ประกอบด้วย นายพิพัฒน์ดำเนิน รองผู้อำนวยการกลุ่มงานบริหารวิชาการ และกลุ่มงานบริหารทั่วไป นายสนั่นชาติสุขเหลือ รองผู้อำนวยการ กลุ่มงานบริหารงบประมาณ และกลุ่มงานบริหารงานบุคคล โรงเรียนบัวเชดวิทยา เป็นผู้นำด้านสเต็มศึกษา ตรงตามวิสัยทัศน์ของโรงเรียนที่ว่า โรงเรียนบัวเชดวิทยา มีคุณภาพมุ่งสู่มาตรฐานสากล บนพื้นฐานหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา รวมทั้งสิ้น 118 คน นักเรียนรวมทั้งสิ้น 1,888 คน โรงเรียนได้เล็งเห็นถึงความสำคัญที่จะมุ่งมั่นพัฒนาระบบการศึกษา ให้มีมาตรฐานเทียบเท่าสากล และส่งผลสัมฤทธิ์ที่เป็นเลิศต่อนักเรียนในด้านต่างๆ ให้สอดคล้องกับคำขวัญประจำโรงเรียนที่ว่า คิดเป็น ทำเป็น แก้ปัญหาเป็น เพื่อพัฒนาความเป็นมนุษย์ จึงได้มีการพัฒนาในด้านต่างๆ ให้มีคุณภาพ เพื่อส่งเสริมการเรียนรู้ที่ดีให้กับนักเรียน ด้านการจัดการเรียนการสอน มีการจัดแผนการเรียน ให้ตอบสนองต่อความต้องการและความสนใจของนักเรียน ควบคู่ไปกับการพัฒนานักเรียน ให้เป็นคนเก่ง คนดี และมีความสุข ผลงานในปีการศึกษา 2565 โรงเรียนบัวเชดวิทยา ได้รับรางวัลเหรียญทอง ชนะเลิศการแข่งขัน การสร้างเว็บเพจ ประเภท Text Editor ผลงานศิลปหัตถกรรม ระดับชาติ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ครั้งที่ 70 และรางวัลเหรียญทอง รวม 10 รางวัล เหรียญเงิน รวม 7 รางวัล เหรียญทองแดง รวม 3 รางวัล และเข้าร่วม 1 รางวัล โรงเรียนบัวเชดวิทยา ได้รับรางวัลชนะเลิศระดับดีเยี่ยม Best Practice ประเภทโรงเรียนมัธยมขนาดใหญ่ ด้านการขับเคลื่อนโรงเรียนสิ่งแวดล้อมศึกษา เพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืน โรงเรียนบัวเชดวิทยา ได้รับการคัดเลือกเข้าร่วมโครงการ ความร่วมมือการจัดการเรียนรู้สเต็มศึกษาระหว่างประเทศไทยและสิงคโปร์